โชยมา อะไรอะไรมีอะไรมีอะไร มาฝึกวิชากับฉันซะเดี๋ยวฉันสอนเองจงมาเป็นผู้สืบทอดของข้าซะและนี่คือข้อสอบ เอ๋เดี๋ยวก่อนนะ สนไหม เออคือว่า นี่เจ้าจะไปจากข้าอย่างนั้นเหรออย่านะอย่านะอย่าข้ายอมรับไม่ได้ข้าไม่ยอมให้เจ้าไปเด็ดขาดเอาเขาคืนมานะขอประทานโทษนะกิยูข้าจะเป็นจริงๆไม่
ไม่
ทีนี้เจ้าก็เป็นลูกศิษย์ของข้าแล้วฮ่าฮ่านี่แกกล้านอกใจโทมิโอกะอย่างนั้นเหรอ เออไม่ใช่นะเออขอโทษนะครับที่ผมเป็นลูกศิษย์ของคุณไม่ได้นะคุณเดโกคุ เฮ้ยช่วยไม่ได้นะ ฮึมแม่หนูนี่อาจจะเป็นพลังสำคัญในการต่อสู้กับอากาศะก็ได้ อืมแบบนี้น่าจะ work แฮะ เอาเธอมาเป็นลูกศิษย์ของข้าดีกว่านี่แม่หนูสนใจไหมสนใจมาเป็นลูกศิษย์ของข้าไหมนี่ข้อสอบ อ้าวพี่ไม่ได้มันเล่นน้องมันแล้วโอ้ยทาจิโร่ดูสิเอาน้องไปแล้วน่ะแบบนี้มันน่าจะ work ฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคุโรโคกากิเป็นอะไรหรือเปล่าครับ อืม แบบนั้นละ ใช่ เออดีมาก ดีมากแม่หนู เก่งใช้ได้นะเธอเนี่ย โหเก่งเก่งอืมดีมากดีมาก ผ่าน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเสร็จแล้ว ขอบคุณครับ ป้าดเป็นตาแสบเนาะ ฮ่า
เออ มีอะไรอะฮะ หืมใครน่ะพ่อใครเนี่ย เฮ้ยเสียเวลาไอ้บ้านี่เป็นใครเนี่ยร้อนยาหรือไง